안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กับคอนเทนต์ใหม่นั่นเองเป็นเบื้องหลังนะครับแฟนมีตติ้งที่โตเกียวหรือว่าที่ประเทศญี่ปุ่น See you there behind in Tokyo นั่นเองนะครับแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเด็กๆเบมอนเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลย ดังนั้นความตื่นเต้นจึงมีมาก ทุกคนเนี่ยคือแบบตื่นเต้นแหละแต่ตั้งใจมากๆ เพื่อให้แฟนๆทุกคนเนี่ยสนุกแล้วก็มีความสุขที่สุดในงานแฟนมีตครั้งนี้ เบื้องหลังการฝึกซ้อมคือแบบไอดอลมือใหม่มากเลยนะครับแฟนๆแซวว่าแค่ไมค์เนี่ยเสียงดังหรือว่าเสียงตัวเองพูดออกไมค์ก็คืออึ้งตกใจกันแล้ว ตื่นเต้นกับไฮดรอลิกของเวที ซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมแล้วซ้อมอีก การวอร์มเสียงของเบมอนเนี่ยก็ยังเป็นช็อตที่หลายๆคนนั้นรอดูนะครับในคลิปเบื้องหลังเวทีหรือว่ารายการต่างๆ ครั้งนี้ก็มีเหมือนกัน และก็คือเสียงเหมือนกินแผ่นมาเลยจริงๆ เบื้องหลังที่ว่าตื่นเต้นแต่ละคนเนี่ยก็มีความรู้สึกแบบว่าจะทำได้ไหม แต่ว่าต้องทำได้สิพวกเราเก่งอยู่แล้ว ให้กำลังใจกันนะครับอย่างชิกิต้าเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องการร้องกลัวแบบว่าจะร้องเพี้ยน หรือว่ากลัวแบบเสียงจะหลง รามิก็ให้กำลังใจแบบว่าชิกิต้าแม่พี่เนี่ยฟังหนูร้องเพลงแล้วคือแบบชอบมากหนูร้องเพลงดี เสียงมันน่ารัก มันน่ารักมากๆ มันดีแล้วชิกิต้าก็แบบโอเคโอเคฮึบกำลังใจเต็มที่ขึ้นโชว์ปุ๊บทุกคนรับทำได้ดีมาก การวอร์มเสียงเนี่ยก็มีส่วนช่วยด้วยดูจากพาริตากับอายอนที่วอร์มเสียงด้วยกันแล้วเนี่ยก็คือแบบอืมรู้แล้วว่าทำไมร้องเพลงเก่ง บนเวทีเนี่ยก็เก่งกันมากเลยนะครับ ถึงแม้จะมีจุดที่แบบว่า เอ้ย ผิดพลาดหรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่ทุกคนก็ The show must go on เต็มที่เลย อย่างช็อตที่โลล่าล้มกลางเวทีนะครับ อันนี้เนี่ยเด็กแค่อายุ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตอนนั้นเรายังไม่ได้ไปอยู่ต่อหน้าคนจำนวนมากขนาดนี้ เป็นหมื่นๆคนที่กำลังนั่งดูเราอยู่แล้วเราล้มตรงนั้น แต่ว่าโรล่าลุกขึ้นมาแล้วก็ทำการแสดงต่อแบบ The show must go on และมืออาชีพมาก ลงมาจากเวทีปุ๊บเนี่ยป๋าหยางเข้ามานะครับ เด็กๆก็เข้าไปบอกป๋าเลยว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยหนูร้องเสียงหลงด้วยชิกิต้าก็บอกป๋าหยางก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจทำดีแล้วโรร่าบอกเมื่อกี้หนูล้มด้วยหนูก็อายมากป๋าหยางก็บอกไม่ต้องสนใจนี่คือครั้งแรกที่ทุกคนเนี่ยทำการแสดงต่อหน้าแฟนๆสเกลใหญ่ขนาดนี้ทำได้ดีมากแล้วป๋าหยางก็ให้กำลังใจนะครับและเด็กๆก็แบบโอเคในเมื่อทุกอย่างมันดี ดังนั้นครั้งหน้าก็จะตั้งใจทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม ผิดพลาดให้น้อยลง และมืออาชีพมากขึ้นไปเรื่อยๆ เบื้องหน้าเนี่ยที่เราเห็นว่าเด็กๆมั่นใจมากบนเวทีทำได้ดีทำสุดทำถึงหลังเวทีเนี่ยเขาก็มีความตื่นเต้นแล้วก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะครับเพิ่งเดบิวต์แล้วก็ได้มีแฟนมีตที่สเกลใหญ่ขนาดนี้ และก็ทุกคนเนี่ยตั้งตารอเจอ ดังนั้นความกดดันต่างๆเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ว่าเด็กๆนั้นก็สามารถที่จะทำทุกอย่างออกมาได้อย่าง professional เลยก็ต้องยอมรับว่าเด็กเบมอนเขาเก่งกันจริงๆ ใครอยากดูแบบรายการเต็มๆนะครับตามไปดูกันได้เลยที่ช่องของ BABYMONSTER เองกับคลิป Behind the Scene นะครับของ Fan Meeting See You There ที่โตเกียว คลิปนี้เราแวะอัปเดตกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีครับ อันยอง